คลิปนี้นะคะจะเป็นการฝึกโยคะในสไตล์หยินนะคะ แต่โฟกัสของเราคือเรื่องการบิดตัว twist ตัวนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการดีท็อกซ์ร่างกายค่ะ เราจะมุ่งเน้นนะคะ การบิดตัวสลับกับการพับลำตัวนะคะ เราจะเริ่มจากท่า Child Pose นะคะ เหยียดแขนไปข้างหน้านั่งทับส้นเท้านะคะ การฝึกหยินนะคะ 3-5 นาทีนะคะ เป็นอย่างต่ำนะคะ ในต่อท่าค่ะ เวลาที่เราไปฝึกที่บ้านนะคะ อาจจะเพิ่มมากกว่านั้น หรือถ้ามันเยอะไปอาจจะลดลงได้ค่ะ ฝึกตามความต้องการของร่างกายนะคะ ใช้เวลาอยู่ในท่า Child Pose หรือท่าเด็กสัก 1-2 นาทีก่อนที่เราจะไปเริ่มฝึกค่ะ หายใจเข้านะคะ ยืดตัวไปด้านหน้า เดินมือไปด้านหน้าค่ะ หายใจออกแขม่วท้องแล้วลดก้นมาที่ส้นเท้านะคะ วันนี้นะคะโฟกัสเรื่องการบิดตัว twist ตัว เพราะฉะนั้นการดึงหน้าท้องเข้าหากระดูกสันหลังมีความสำคัญมากๆค่ะ ไปค่ะ step ที่ 2 นะคะ วางข้อศอกลง step แรกนะคะ ถ้าเราสังเกตก็คือยกข้อศอกเหนือพื้น เหยียดแขนไปด้านหน้า step ที่ 2 คือหย่อนข้อศอกลงมาค่ะ ถ้าเราค้าง 2 นาทีนะคะ ก็อาจจะเหยียดแขนไปข้างหน้า 1 นาที แล้วกลับมาวางข้อศอก 1 นาทีแบบนั้นก็ได้นะคะ ใช้เวลาอยู่กับอาสนะนี้อีกสักครู่หนึ่งค่ะ เวลามาในท่าเด็กนะคะ โยคะในสไตล์หยินค่ะ แล้วเราต้องวางศีรษะลงไปที่พื้นแบบนี้ ให้เราหลับตาก็ได้นะคะ โดยเฉพาะการค้างท่านานๆค่ะ จากนั้นนะคะเราจะสอดแขนขวาไปใต้แขนซ้าย เหยียดแขนซ้ายตึงๆค่ะ แล้วเราจะมองลอดรักแร้ซ้ายของเรานะคะ ไปด้านข้าง หรืออาจจะมองเฉียงสายตาขึ้นไปบนเพดานก็ได้ค่ะ แล้วใช้เวลาอยู่ในอาสนะนี้นะคะ สัก 30 วินาทีถึง 1 นาทีค่ะ เป็นการเอี้ยวตัวบิดตัวเล็กๆเบาๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มค่ะ หายใจไว้นะคะ ทุกครั้งที่หายใจเข้า ยืดแขนซ้ายไปด้านหน้า หายใจออกค่ะ แขม่วท้อง ดึงท้องเข้ามานะคะ แล้วเอี้ยวตัวบิดค่ะ ไปด้านซ้ายเบาๆ ตามมองผ่านไหล่ซ้ายนะคะ ไปด้านหลังขึ้นไปบนเพดานแบบนั้นค่ะ และเหมือนกันนะคะ ท่านี้เราต้องการที่จะผ่อนคลายก็หลับตาได้ค่ะ แล้วเราค่อยตื่นลืมตามาเวลาที่เราจะเปลี่ยนท่านะคะ จากนั้นค่ะยืดตัวขึ้นมานะคะ แล้วเปลี่ยนด้านค่ะ สอดแขนซ้ายใต้แขนขวา เดินมือขวาไปด้านหน้า ยืดตัวยาวๆไว้ ถ้าเราต้องการบิดตัวหรือทวิสต์ตัวแบบลึกนะคะ ให้เราทำในจังหวะที่เราหายใจออกนะคะ เราจะไม่สามารถหายใจเข้าแล้วบิดตัวได้อย่างสะดวกนะคะ เพราะมันเป็นการต้านกันค่ะ ระหว่างพลังงาน ใช้เวลานี้นะคะ 30 วินาทีหรือ 1 นาทีค่ะ หลับตาหรือลืมตาก็ได้นะคะ ถ้าอยู่ที่บ้านอาจจะเปิดเพลงฟังเบาๆคลอไปค่ะ แต่บางคนอาจจะไม่อยากหลับตานะ เพราะว่าถ้าหลับตาแล้วมันชวนง่วงนอนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะลืมตา ใช้เวลานี้สักครู่หนึ่งแล้วครบแล้วกลับมาตรงกลางค่ะ แล้วดึงลำตัวขึ้นมา มาสู่ท่า all four position นะคะ จัดท่าจัดทางให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราไขว้เท้าค่ะ เหยียดขามาด้านหน้า มาที่ท่าพาชิโมทนาสนะหรือ sitting forward bend ค่ะ ปักกระดูกรองนั่งทั้งสองข้างลงไปที่แมทนะคะ เราจะเริ่มจาก option ง่ายๆค่ะสำหรับคนที่มีขาตึงมากนะคะ เราจะดึงเข่าเข้ามาที่อกค่ะ งอขาไว้แบบนี้ได้นะคะ มือจับที่ปลายเท้าไว้ ถ้าเราค้างอยู่ในท่านี้ 3 นาที เราทำ3 option ค่ะ option แรกคือแบบนี้นะคะ เดินเข่าเข้ามาใกล้ๆกับอกไว้นะคะ แล้วก้มตัวลงไปค่ะ ทุกครั้งที่หายใจเข้ายืดตัวนะคะ หายใจออกดึงท้องเข้าหากระดูกสันหลัง แล้วพับลำตัวนิดหนึ่งค่ะ จิตอยู่ที่ร่างกายนะคะ สังเกตว่าร่างกายเรารู้สึกยังไงนะคะ ถ้าไหวแล้วค่อย step เท้านะคะ ไปต่อค่ะ เดินเท้าไปด้านหน้าทีละนิดทีละนิดนะคะ step ที่2ค่ะ แล้วโฮไว้อีก 1 นาทีนะคะ ใช้เวลานี้อยู่กับร่างกาย อยู่กับลมหายใจ สังเกตร่างกาย สังเกตลมหายใจ อยากไปต่อนะคะ ยืดไปอีกนิดหนึ่งนะคะ แม้ว่าเข่าเรายังไม่แตะพื้นก็ไม่เป็นไร ค่อยๆ test ร่างกายไปทีละหน่อยค่ะ ค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดนะคะ อาจจะไม่ต้องโฮไว้ถึง 1 นาทีก็ได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าร่างกายมันปรับตัวแล้ว เราก็เดินเท้าไปข้างหน้าได้ค่ะ ค่อยๆสไลด์ส้นเท้านะคะ ไปด้านหน้า ทีละน้อย แล้วลงมาที่ท่า full version ของเขา แต่ถ้าลงมาแล้วเรารู้สึกว่ามันตึงมาก มันตึง มันปวด มันเจ็บ กลับไปที่ step ที่เราโอเคนะคะ แล้วโฮไว้นะคะ สัก 3 นาทีค่ะ เพราะการฝึกในวันนี้นะคะ เป็นแบบหยินค่ะ เราจะค้างท่านาน เปลี่ยนท่าน้อยนะคะ นั่นคือโยคะในสไตล์หยินค่ะ มุ่งเน้นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ มุ่งเน้นการบำบัด มุ่งเน้นการแก้อาการบางอย่างนะคะ การแก้อาการของเราในวันนี้นั่นก็คือเรื่องของ detoxification หรือการขับสารพิษออกจากร่างกายนะคะ ซึ่งครูได้ทำให้ดูไปแล้วนะคะ ในสไตล์หัตถะและในสไตล์วินยาสะค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบท่ายืนไม่ต้องการฝึกหนัก ให้ใช้วิธีการฝึกแบบสไตล์หยินนะคะ จากนั้นนะคะมาที่ท่านี้ค่ะ จานุชิชาสนะค่ะ เริ่มจากด้านขวา การที่เราเริ่มจากด้านขวาหมายความว่าเราจะงอเข่าขวาก่อนนะคะ เหยียดเท้าซ้ายไปด้านหน้าค่ะ step แรกก็คือยืดตัวตรงๆไว้นะคะ ยกข้อศอกลอยจากพื้น test ร่างกายก่อนว่าเราก้มไปแล้วมันตึงมากไหม บาดเจ็บหรือเปล่า ถ้าได้แล้วค่อยไป step ที่2นะคะ อีก 1 นาทีหรือ 2 นาทีได้หมดเลยค่ะ ให้พยายามค้างไว้อย่างน้อยท่าละ 3 นาทีนะคะ 1 ท่าอาจจะมี 2 ข้าง นั่นแปลว่าข้างละ 3 นาทีนะคะ ใช้เวลานี้อยู่กับท่านี้สักครู่หนึ่งค่ะ จำได้ไหม อยากได้ขาด้วยให้กระดกปลายเท้านะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันตึงมากก้มไม่ไหวปล่อยเท้าออกไปเลยค่ะ แล้วเราเน้นเรื่องของการพับตัวมาด้านหน้าเท่านั้นเองนะคะ ถ้าพับตัวเนี่ยก็จะกระตุ้นระบบย่อยอาหารนะคะ ทางเดินอาหารเช่นกันนะคะ เวลาที่เราฝึกควบคู่กับการ twisting มันจะได้ในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยนะ ไปต่อค่ะ มือซ้ายจับที่เท้าซ้ายนะคะ มือขวาอ้อมไปด้านหลังค่ะ ควานหาต้นขาซ้ายนะคะ แล้วมองไปด้านหลังนะคะ มองผ่านไหล่ขวาไปด้านหลัง โฮไว้ค่ะ ท่าที่เราลำตัวเหนือพื้นลอยจากพื้นเราจะไม่ได้โฮนานนะคะ เราจะโฮไว้หรือค้างไว้ประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาทีนะคะสำหรับท่าที่ลำตัวเราลอยเหนือพื้นนะคะ แต่ถ้าท่าที่เราก้มลงไปแล้วศีรษะเราวางที่พื้นอย่างเงี้ยเราค้างได้นานค่ะ ไปต่อนะคะ ชันเข่าขวาขึ้นมาค่ะ บายแขนขวานะคะ หรืออ้อมแขนขวาเนี่ยผ่านเข่าขวาไปนะคะ แล้วควานหามือซ้ายค่ะ มือซ้ายจับมือขวา มือขวาจับมือซ้าย จับไม่ได้ไพล่หลังเอานะคะ แล้วก้มศีรษะลงมาค่ะ แต่ถ้าไม่ไหวให้กลับไปที่ท่าเดิมนะคะ ก็คือท่าจานุชิชาสนะ หรือว่าท่าที่เราทำก่อนหน้านี้นะคะ แล้วโฮไว้ให้นานขึ้นเท่านั้นเองค่ะ ถ้าไหวไปไม่ไหวไม่ต้องนะคะ สามารถ apply การฝึกให้เข้ากับร่างกายของเราได้นะคะ อย่าบังคับร่างกายนะคะ จากนั้นค่ะ เราเอาแขนซ้ายนะคะ กอดเข่าขวาไว้ มือขวาเอื้อมไปด้านหลังนะคะ แล้ว support เบาๆที่ด้านหลังสะโพกค่ะ เอี้ยวตัวบิด ทุกครั้งที่หายใจเข้านะคะ ยืดตัว หายใจออกดึงเข่าขวามากอดเยอะๆนะคะ ในจังหวะที่พื้นที่นะคะ ในท้องของเราน้อยนะคะ ไม่มีลมไม่มีอากาศในนั้น เราจะใช้เวลานี้แหละค่ะ ในการบิด จากนั้นกลับมาพักที่ตรงกลางนะคะ หรือว่าท่าจานุชีชาสนะนี่แหละค่ะ เวลาที่เราจะคั่นนะคะ ด้านขวาด้านซ้ายนะคะ หรือว่าเซตที่ 1 กับเซตที่2เนี่ย อาจจะโฮไว้สัก 1 นาทีก็ได้นะคะ แบบนั้น หรือจะค้างไว้ 3 นาทีก็ยิ่งดีค่ะ แล้วแต่เรานะคะ ถ้าไม่รีบก็ค้างไป 3 นาทีแล้วค่อยไปท่าถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะ แขนซ้ายอ้อมไปค่ะ จับที่ต้นขาขวา มือขวาจับไปที่ด้านนอกของขอบเท้าซ้ายนะคะ แล้วเอี้ยวตัวบิด มองผ่านไหล่ซ้ายไปด้านหลังค่ะ โฮไว้อีก 30 วินาทีถึง 1 นาทีนะคะ ในท่านี้ ทุกครั้งที่หายใจเข้ายืดตัวไปด้านหน้า เฉียงไปด้านหน้า หายใจออกดึงท้องเข้ามาที่กระดูกสันหลังให้มากที่สุด ปล่อยลมออกจากท้องแล้วบิด ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ การบิดของเราจะลึกขึ้น นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกบิด เข้ายืดออกบิดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลานะคะ แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ เหยียดขาทั้งสองข้างนะคะ ถ้ารู้สึกตึงๆที่ขาค่ะ คลายขาสักครู่หนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำด้านซ้ายค่ะ พับเข่าซ้ายเข้ามาเหยียดขาไปด้านหน้านะคะ แล้วเหยียดแขนไปด้านหน้า ยืดตัวยาวๆไว้ โฮไว้ก่อนค่ะ ค่อยๆไปทีละ option หรือแต่ละ variation นะคะ option ละ 1 นาทีนะคะ หรือว่า variation ละ 1 นาทีนะคะ มันจะทำให้การฝึกของเราไม่น่าเบื่อนะคะ ถ้าเกิดว่าเราโฮไว้ในท่าเดียวนะคะ variation เดียวหรือ option เดียวเนี่ย เราอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ เราจะรู้สึกว่ามันไม่เห็นได้อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เราใช้ option เข้ามา ก็จะทำให้การฝึกของเราสนุกขึ้นค่ะ ย่อข้อศอกนะคะ งอข้อศอกลงมา ตามองที่ปลายเท้าหรือจะวางหน้าผากไปที่หน้าแข้งของด้านขวาก็ได้เช่นกันค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ขึ้นมานะคะ มือขวาจับไปที่เท้าขวา มือซ้ายนะคะ ตวัดไปด้านหลัง ควานหาต้นขาขวาค่ะ แล้วบิดผ่านไหล่ซ้ายนะคะ ตามองผ่านไหล่ซ้ายไปด้านหลัง หายใจเข้าลึก หายใจออกแขม่วท้องแล้วบิดค่ะ มันจะทำให้การบิดของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แล้วบิดได้ลึกขึ้นค่ะ นั่นแหละค่ะ โฮท่าไว้ หายใจไว้ ไม่กลั้นหายใจนะคะ กลับมาหายใจเข้า หายใจออกตามปกติ เวลาที่เราต้องค้างท่า ผู้ฝึกหลายท่านนะคะ จะรู้สึกว่าจะต้องรอการนับของครูเลยกลั้นลมหายใจไว้แบบนั้นไม่ดีนะคะ มาค่ะ ตั้งชันเข่าซ้ายขึ้นมานะคะ แล้วพันค่ะ หรือบายแขนนะคะ แขนซ้ายอ้อมไปด้านหลังนะคะ เอื้อมมือขวาไปจับมือซ้ายนะคะ มือซ้ายจับมือขวา มือขวาจับมือซ้ายแบบนั้นนะคะ เกี่ยวไว้ แล้วพับลำตัวลงมาค่ะ หายใจเข้ายืดนะคะ หายใจออกพับลำตัวลงมา เราจะพับลำตัวสลับกับการบิดทวิสต์นะคะ ถ้าเราสังเกตนะ เราจะกลับมาคลายนะคะ ไปด้านหน้าโดยการพับตัวแล้วจะกลับไปบิดใหม่นะคะ ด้านซ้ายด้านขวาแบบนั้นค่ะ ใช้เวลานี้นะคะ อยู่กับท่าไม่ไหวปลดมือออกนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราทำไม่ได้ให้เราเหยียดแขนไปข้างหน้าค่ะ แล้วอยู่ในท่าจานุชีชาสนะค่ะ หรือว่า option ที่เราทำก่อนหน้านี้ค่ะ หายใจไว้นะคะ ไม่กลั้นหายใจ ครบแล้วค่อยๆดึงลำตัวขึ้นมาค่ะ แขนขวากอดเข่าซ้ายมาค่ะ มือซ้าย support เบาๆนะคะ แล้วโฮท่าไว้ค่ะ หายใจเข้ายืดแนวกระดูกสันหลังตรงๆ หายใจออกแขม่วท้องแล้วดึงเข่าซ้ายมากอดแน่นๆนะคะ โฮท่าไว้ หายใจไว้ ไม่กลั้นหายใจ เหมือนเดิมนะคะ เวลาที่เราต้องค้างท่าครูจะพูดซ้ำๆเพื่อให้เราชินกับการฝึกค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ในอาสนะนะคะ หรือว่าค้างในท่าเนี่ย เราจะไม่ต้องทำอะไร เราจะกลับมาที่ลมหายใจกับสังเกตร่างกายแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ apply เทคนิคบางอย่างนะคะ เท่านั้นเอง กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วงอข้อศอกหรือเหยียดแขนไว้ก็ได้นะคะ คลายท่าสักครู่หนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะบิดไปอีกด้านหนึ่งค่ะ ใช้เวลานี้นะคะ ครบแล้ว 30 วิถึง 1 นาทีขึ้นมาค่ะ ดึงลำตัวขึ้นมา มือซ้ายนะคะ จับไปที่ด้านนอกของขอบเท้าขวา มือขวาตวัดมาค่ะ ควานหาต้นขาซ้ายนะคะ หรือบางคนนะคะ สามารถจับไปถึงส้นเท้าซ้ายก็ทำได้ค่ะ แปลว่าเรามีการบิดตัวได้ลึกขึ้นนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แตะต้นขาซ้ายไม่ได้ เอามือไพล่หลังไว้นะคะ แล้วใช้อกด้านขวาค่ะ บิดไปเรื่อยๆในจังหวะที่เราหายใจออกนะคะ บิดไปด้านหลัง โฮไว้อีกนิดนึงค่ะ หายใจเข้าลึกๆ กลับมาค่ะ หายใจออกนะคะ แล้วเปลี่ยนท่าค่ะ เหยียดขาไปข้างหน้า คลายคลายคลายนะคะ ขยับนิดนึงค่ะ พับลำตัวลงมานะคะ โฮไว้นะคะ หรือว่าจะยืดยืดนิดนึงค่ะ แล้วไปต่อค่ะ พับเข่าเข้ามานะคะ ไปที่ all four position แล้วเดินเท้าขวามาวางไว้หลังข้อมือซ้ายค่ะ มาที่ท่า pigeon pose นะคะ สังเกตนะคะว่าหยินจะไม่ค่อยมีในท่ายืนนะคะ เราจะให้ลำตัวเราโน้มมาที่พื้นให้มากที่สุดนะคะ วันนี้เราเน้นเรื่องการพับตัวนะคะ ดังนั้นเราเดินเท้าขวาเข้ามาใกล้ลำตัวหรือสะโพกเราให้มากที่สุดได้ค่ะ เราจะได้คว่ำสะโพกได้อย่างสบายนะคะ วันนี้เราไม่ได้โฟกัสเรื่องของการเปิดฮิปส์หรือสะโพก เพราะฉะนั้นเดินเท้าเข้ามาได้ค่ะ แต่ถ้าวันไหนนะคะธีมของเราเป็นการเปิดสะโพก เราจะผลักเท้าที่อยู่ด้านในนะคะ ออกไปข้างนอกห่างลำตัวให้มากที่สุดค่ะ ไหวไปต่อค่ะ step ที่ 2 งอข้อศอกลงมา ก้มหน้าตามองไปที่พื้นหรือหลับตาค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เวลาที่เราไปฝึกในคลาสพวกนี้ค่ะ ครูเขาจะนิยมให้เราหลับตานะคะ จะกระตุ้นจะ encourage ให้เราหลับตามากกว่า เพราะมันนำมาซึ่งการผ่อนคลาย แล้วหูเรานะคะ คอยฟังจังหวะที่ครูเขาจะบอกให้เปลี่ยนท่า แบบนั้นก็ได้นะคะ แต่สำหรับคัฟฟ้านะคะ หรือว่ากะผะค่ะ เวลาที่มาท่านี้ครูไม่แนะนำให้เราหลับตานะคะ เพราะเราเป็นคนหลับง่ายอยู่แล้วนะคะ Energy หลักของเราคือ Earth เวลาที่เรา connect กับ Earth หรือพลังงานหลักพลังงานแม่เนี่ยค่ะ เราจะจูนติดกันได้ไวมาก เพราะฉะนั้นเราจะง่วงนอนนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคาฟ่าอย่าหลับตานะคะ แต่ว่าคนที่เป็นวาตะนะคะ หรือว่าเป็นปิตะเนี่ยสามารถหลับตาได้ค่ะ เพราะคนกลุ่มนั้นเขาค่อนข้างที่จะ alert นะคะ นี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ ข้อดีของการที่เรารู้ว่าองค์ประกอบร่างกายของเราเป็นแบบไหน เวลาเราเอามาใช้หรือมา apply ในการฝึกนะคะ การฝึกของเราจะมีความหมายแล้วได้ประโยชน์มากกว่าคนที่ไม่มีข้อมูลนะคะ จากนั้นค่ะ step ที่ 3 นะคะ วางหน้าผากลงมาที่พื้นแบบนี้ค่ะ แล้วโฮไว้อีก 1 นาทีนะคะ3 option 3 นาทีแล้วนะคะ ถ้าเราเพิ่ม option ละ 2 นาที การฝึกของเราในแค่ 1 ท่าหรือ 1 ข้างเนี่ยไป 6 นาทีแล้วนะคะ สามารถยืดระยะเวลาการฝึกไปได้อีกเยอะนะคะ นี่คือคุณสมบัติของการฝึกหยินค่ะ ไม่เน้นท่าเยอะ ไม่เน้นท่ายาก ไม่เน้นท่ามาก แต่เน้นเรื่องของการฮีลการบำบัดร่างกายเป็นสำคัญค่ะ ไปต่อค่ะ เงยหน้าขึ้นมานะคะ แล้วเอามือขวาควานหาเท้าขวานะคะ อ้อมไปจับด้านหลังค่ะ เปิดอกเปิดไหล่ขวาขึ้นไปบนเพดาน ตามองผ่านไปด้านหลังนะคะ ผ่านไหล่ขวาไปด้านหลัง โฮไว้ 30 วิถึง 1 นาทีแล้วค่อยกลับมาค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เราจะคลายนะคะ ลองยืดตัวไปด้านหน้าค่ะ เหยียดแขนยาวๆไว้นะคะ ได้ไหม ถ้าได้ทำไม่ได้ก็กลับมาวางข้อศอกลงยกตัวขึ้นมา แค่นั้นเองนะคะ อีก 1 นาทีค่ะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนไปเป็นด้านซ้ายนะคะ นั่นนะคะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวไว้ อยู่กับลมหายใจนะคะ อยู่กับร่างกาย สังเกตไปด้วยนะคะ เวลาเราฝึกว่าแต่ละข้างที่เราฝึกเนี่ยมันเท่ากันไหมนะคะ เป็นการกลับมาสำรวจร่างกายค่ะ เราจะเห็นร่างกายมากขึ้นนะคะ เราจะเห็นความผิดปกติหรือว่าความไม่สมดุลของร่างกายของเรามากขึ้นค่ะ เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องปรับสมดุลนะคะ หรือว่าแก้ไขอย่างไรนะ จากนั้นค่ะ ครบแล้วค่อยๆเดินมือกลับเข้ามานะคะ แล้วก้าวเท้ากลับไปด้านหลังนะคะ วางเข่าแล้วเปลี่ยนข้างค่ะ เวลาเราเปลี่ยนจากด้านขวาไปด้านซ้ายนะคะ เราก็เปลี่ยนแบบง่ายๆแบบเบสิกของเราแบบนี้แล้วค่ะ อาจจะยังไม่ต้องทำอะไรให้มันแฟนซีในช่วงแรกนะคะ เดี๋ยวเราฝึกชำนาญขึ้นนะคะ ร่างกายเราปรับตัวดีขึ้นนะคะ เราก็ค่อย apply เอาค่ะ ตอนนี้ฝึกแบบให้ร่างกายมันรู้สึกสบายๆก่อนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ การฝึกโยคะในสไตล์หยินเนี่ยค่ะ เราจะไม่ค่อยเกร็งหน้าท้องมากนะคะ เราจะดึงหน้าท้องเข้ามาแบบเบาๆนะ ไม่ได้เน้นเรื่องของ strength แต่ถ้าเราฝึก strength ฝึกท่ายืน ฝึก plank ฝึกอะไรพวกนี้ค่ะ เราจะใช้หน้าท้องที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้เราใช้บ้างแต่มันยังเป็นในเรื่องของการผ่อนคลายค่ะ อยู่ใน option ที่ 2 ครบ 1 นาทีแล้วนะคะ option ที่ 3 อยากไปต่อวางศีรษะลงมาค่ะ วางมาแล้วนะคะ รู้สึกตึงมากกลับไปที่ option ที่ 2 ค่ะ โหท่าไว้ หายใจไว้นะคะ ทุกครั้งที่หายใจเข้ายืดตัวไปข้างหน้า ทุกครั้งที่หายใจออกคว่ำสะโพกขวาลงมาที่พื้นค่ะ ท่านี้นะคะสะโพกต้องขนานหรือ square นั่นเองนะคะ สะโพกขวาจะไม่ลอยนะคะ เวลาที่เราทำท่า pigeon นะ ใช้เวลานี้อีก 1 นาทีนะคะ ครบแล้วก็ค่อยๆดึงลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้เราจะเอี้ยวตัวบิดนะคะ มือซ้ายค่ะอ้อมไปด้านหลังควานหาเท้าซ้ายนะคะ จับให้มั่นนะคะ แขนขวากดไว้ ศอกขวากดไว้ค่ะ แล้วแขม่วท้องเอี้ยวตัวบิดไปด้านซ้ายในจังหวะที่หายใจออก เปิดอกเปิดไหล่ซ้ายค่ะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ หรือว่าขึ้นไปบนเพดาน แล้วบิดค่ะ ตามองผ่านไหล่ซ้ายไปด้านหลัง อยู่ในท่าอีก 30 วิถึง 1 นาทีนะคะ ตึงๆ ดีดๆ นิดนึงนะคะ วิธีการปรับสมดุลนะคะ ระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวา ถ้าสมมตินะคะ เราฟีลว่าด้านนี้เราตึงกว่าด้านขวานะคะ เราก็โฮท่านะคะ ในท่านี้ค้างไว้มากกว่าด้านขวา เมื่อกี้เราด้านขวาค้างไว้ 1 นาที ข้างนี้เราอาจจะ 1 นาทีครึ่งนะคะ นั่นเป็นวิธีการปรับ balance หรือการปรับสมดุลด้านซ้ายด้านขวานะคะ ให้กลับมามีความสมดุลที่เท่าๆกันค่ะ จากนั้นค่ะกลับมาตรงกลางเหยียดแขนไปด้านหน้ายาวๆนะคะ เช็คดูว่าทำได้ไหม ทำไม่ได้กลับมางอข้อศอกนะคะ แล้วโฮไว้อีก 1 นาทีค่ะ ก่อนที่จะไปท่าถัดไปนะคะ เหมือนเดิมนะคะ มีเวลาต้องการอยู่ในอาสนะนานๆ เพิ่มเวลาได้เสมอค่ะ แต่ถ้ามีเวลาน้อยเราก็ adjust เวลานะคะ ตามความเหมาะสมค่ะ การค้างท่าในแบบยินนะคะ เริ่มต้นที่ 3 นาทีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตึงมากอยากคลายเยอะหน่อยนะคะ มันจะทรมานนิดนึงนะคะ ก็ค้างท่าให้ยาวนานขึ้นหน่อย แต่การคลายก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นลองดูค่ะ ลองปรับตามความเหมาะสมของร่างกายของแต่ละคนนะคะ ซึ่งมีมาไม่เท่ากันค่ะ มีมาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าการใช้ร่างกายของแต่ละคน เราใช้ร่างกายมาแตกต่างกันค่ะ ครบแล้วนะคะ ขึ้นมาแล้วเหยียดขาสองข้างไปด้านหน้ามาที่พาชิโมทนาสนะหรือ sitting forward bend อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วโฮท่าไว้นะ อีก 3 นาทีก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะลงไปนอนในท่าศพนะคะ กลับมาเหมือนเดิมค่ะ เหยียดแขนไปข้างหน้างอข้อศอก หรือจะเอามือพันนะคะ มือซ้ายไปจับข้อมือขวา หรือมือขวาจับข้อมือซ้ายแบบนั้นก็ได้ค่ะ โฮท่าไว้จนกว่าร่างกายเราจะพร้อมนะคะ จากนั้นเราก็จะเอนตัวนอนลงนะคะ มาที่ท่าศพนั่นเองค่ะ เวลาที่เรามาในท่าศพนะคะ ให้เรานอนเก็บคางนะคะ กดคางลงมาที่อกค่ะ นั่นแหละค่ะ แบบนั้นนะคะ หรือนะคะเราอาจจะหาผ้าขนหนูผืนเล็กๆก็ได้นะคะ มาสอดไว้ที่ใต้บริเวณท้ายทอยนะคะ หรือตรง cervical spine แบบนั้นก็จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายมากขึ้นนะคะ แต่เราจะไม่เชยคางขึ้นนะคะ หรือว่ามองขึ้นไปบนเพดานแบบนั้นนะคะ เพราะมันจะทำให้บริเวณท้ายทอยนะคะ หรือว่าตรง cervical spine ของเราเนี่ยค่ะ มันไม่สมดุลนะคะ หรือว่ามันงอนั่นเองค่ะ แล้วเราก็อาจจะมีอาการปวดอาการติดอาการตึงตามมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มาที่ท่าศพให้นอนเก็บปลายคางค่ะ ลดคางลงมาที่อกนะคะ นอนสำรวจร่างกาย สำรวจลมหายใจของเรานะคะ ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ หรือตามที่ทุกคนต้องการเลยนะคะ ใช้เวลาอยู่ในท่าสำรวจลมหายใจนะคะ สำรวจร่างกายตั้งแต่ศีรษะลงไปที่ปลายเท้าทีละส่วนทีละส่วนนะคะ เราจะใช้ในเรื่องของการวิปัสสนานะคะ หรือว่าการดูร่างกายทีละส่วนแบบนั้นเข้ามา apply ในส่วนท้ายก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะ หรือบางคนนะคะบอกว่ามาท่านี้ทีไรนะคะ ก็ต้องเผลอหลับไปทุกครั้งเลย นั่นก็ไม่ใช่เรื่องผิดเช่นกันค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายของเรานะคะ ตอบสนองต่อการฝึกแต่ละคนเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ แต่ละคนจะได้รับประสบการณ์การฝึกโยคะที่ไม่เหมือนกันนะ เมื่อลมหายใจของเรากลับมาเต้นเป็นปกติแล้วนะคะ ก็ค่อยๆขยับแข้งขยับขานะคะ ยืดลำตัวก่อนที่เราจะกลับมาใช้ชีวิตตามปกตินะคะ นอนกอดเข่าบ้างนะคะ บิดไปทางด้านซ้าย บิดไปทางด้านขวานะคะ กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาค่ะ สำหรับวันนี้ Namaste.